สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้จนกว่าคุณจะพอใจนะครับ คลิปนี้ผมพามาดู Next Gen Ranger wildtrak biturbo ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ คันหลังคันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ Next Gen Ranger wildtrak biturbo คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่งเป็นสไตล์อเมริกา หล่อๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารายละเอียดคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าฟอร์ดพร้อมไฟ แอล อี ดี สามเม็ดนะครับ ต่อมาด้วยล้อนะครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบสอง กว้าง สิบสอง นิ้ว ลบ สี่สิบสี่ นะครับ รัดด้วยยาง สามสิบห้าทับสิบห้าจุดห้าทับยี่สิบสอง ครับ ฟังไม่ผิดครับ สามสิบห้า คือเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้าจุดห้า คือหน้ากว้างของยาง ยี่สิบสอง คือขอบล้อนะครับ บึกๆเลย ต่อมาเป็นปีกนกนะครับ ปีกนกเป็นของบางอีฟนะครับ ข้อดีของปีกนกก็คือ ตั้งศูนย์ไว แล้วก็แข็งแรงกว่าปีกนกเดิม เหมาะสำหรับรถที่ยกสูง อันนี้คือสมควรที่ต้องเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ใส่ชุดยก หน้าหนึ่งนิ้ว ครึ่งหลังหนึ่งนิ้วนะครับ ด้านข้าง ได้เปลี่ยนเป็นบันไดไฟฟ้าของ e-board นะครับ แข็งแรงมาก ขึ้นไปเหยียบได้เลย ด้านหลังก็เป็นล้อยางเป็นสเปคเดียวกันนะครับ ของเดิมคือลูกค้านะครับผม แล้วติดแผ่นอะคริลิก สีดำ ถามว่าอัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไง จากที่ผมจับ จี พี เอส มานะฮะ จับไมค์มาเนี่ย กินน้ำมันอยู่อัตราประมาณอยู่ที่ เก้าจุดเก้า โลลิตร ก็ถามว่ากินน้ำมันไหมผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยกินน้ำมันเลยครับ อะไรประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับว่าคันนี้ภายในเป็นไงบ้าง เข้ามาอยู่ภายในของ Next Gen Ranger wildtrak biturbo คันนี้นะครับ เริ่มต้นจากหน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สามารถดู Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ลองคลิกดู นี่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูรอบคันได้เลย สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ สามแบบนะครับผม มาเรามาดูกันที่หน้าปัดนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ จะบอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับไออุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่อง แมปต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำมัน ที่เปิดประตูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเติมน้ำมันรถกดปุ่มนี้ ปลดล็อกรถก็คือปลดฝาน้ำมันด้วย ไฟตัดหมอกกดปกเข้าไปนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอก แผงควบคุมต่างๆพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือ cruise control นะครับ limit speed ระยะห่างจากคันหน้า lane keeping นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง สั่งงานด้วยเสียง อันนี้ควบคุมจอฝั่งนี้นะครับผม เกียร์คันนี้เป็นเกียร์สิบ speed นะครับ อ่ะดูจากตำแหน่งนี่มีอยู่สิบเกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าของเราจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ คือเกียร์ D และเกียร์ manual พอเกียร์ manual เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเกียร์เองเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย แต่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ มี wireless charger นะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นผม ห้า ดี เกะที่ใส่ของนะครับ ใหญ่ๆ สะดวกสบายเลย มี Ambient Light ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู Ambient Light นะลักษณะเป็นยังไง นี่ครับ มีไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสารให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เนี่ยขนาดเราใส่ล้อยี่สิบสองนะครับเนี่ย เลี้ยวพวงมาลัยแบบสบายๆเลยนะครับผม ใครอยากได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้นะครับ ทักมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า แล้วจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน คลิปนี้สวัสดีครับ